กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Dear Ella นั่นเองเป็นเกมของค่ายคอมทูอัตนะเก็บเหรียญ C2X NFT นะฮะก็ภาพสวยมากก็จะมาแนะนำตัวละครที่ควรรีหาแล้วก็รายละเอียดเทคนิคต่างๆนะฮะสำหรับตัวละคร ควรจะรีหา tier อะไรเกรดอะไรครับผมเพราะเกมนี้มันมีเกรด C เกรด B เกรด A เกรด SS นะฮะเกรด SSR ด้วยนะฮะ ก็ก่อนอื่นจะไปดูกันนะฮะรายละเอียดก็ฝากร้านเติมเกม OverTopup นะฮะร้านเรารับเติมเกมนี้โดยเฉพาะนะฮะทักไปที่เพจได้เลยครับผมจะมีแอดมินคอยบริการแล้วก็แพ็คถูกมากๆเลยนะฮะก็จะได้แบบ ไม่ต้องเปลืองตังค์ท่านนะเติมเหมือนร้านเราคือประหยัดตังค์แน่นอนนะ ไงฝากร้านเติมเกมของเราด้วยลิงก์ทิ้งไว้ใต้ description ทุกครั้งเลยนะฮะหรือว่าปักหมุด stream ทุกครั้งนะฮะ มาดูกันนะว่าเราควรจะรีหาตัวละครอะไรนะฮะผมแนะนำเลยนะฮะ สี่ห้าตัวบนนะฮะสำคัญมากนะฮะ ห้าตัวบนกับ tier SS สำคัญหลายตัวนะฮะ แรงๆก็จะเป็น ซาฟิน่านะฮะซาฟิน่าตัวกลางแถวบนนะ ตัวกลางแถวบนแล้วก็ แท้งจะเป็นไคลอสดีมาก เฮสเทียขวามือแรงมากนะฮะ เอเรียลเนี่ยหัวสีฟ้ากลางโล่นะฮะ แล้วก็ เอเทลอีเทล ตัวแรกแช่น้ำแข็งแรงนะฮะ การจะรีหาตัวละครแนะนำให้รีหาตัวพวกนี้ นะฮะจะต้องมีตัว 3S นะฮะเห็นไหม S S S 3S นี่ 1 ตัวเกรด A นะครับผม แล้ว tier SS ตัวไหนก็ได้ที่เป็น damage นะฮะ เพราะว่า Ella มันแจกอยู่แล้วถูกไหม ตัวไหนก็ได้ที่เป็น damage นะฮะเป็นเกรด B นอกนั้นก็เล่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับเพราะตอนนี้เซิร์ฟมันปิดผมไม่สามารถให้ดู skill ได้ ให้ดูแบบนี้นะครับเพราะเซิร์ฟมันปิดเนาะคนมันเล่นเยอะนะฮะ lag ตัวแรกครับ โดดเด่นด้วยเรื่องของน้ำแข็งนะฮะ chain skill ได้อันสุดท้าย chain skill ดีด้วยตัวนี้ อันที่2เป็นตัว support ทีมที่ดีครับกลางโล่เนาะ มีในทีมก็คือเกรด B ก็เล่นได้ผมก็เกรด B นะผมไม่มีเกรด A สักตัวเดียวนะฮะ ซาฟิน่าตัวนี้แรงมากผมบอกเลยว่ามีอินซีคอยเก็บ stat แล้วก็ยิงเข้าไปจะแรงมากเหมาะกับการตีบอสเดี่ยวมากนะฮะตัวนี้ ผมใช้ เกรด B ก็แรงแล้วนะฮะ ส่วนเคียรอสหรือไคลอสนะฮะเป็นแท้งที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วนะฮะ ใน beta นี้ ตัวนี้มีไว้ติด tier โคตรจะดีเลยนะผม B ขึ้นไปใช้ได้หมดนะส่วนใครใช้ C เหมือนผมไม่มีจริงก้ำกลืนก็ใช้ได้นะฮะ H tier ดีมากตัวนี้นะผมแรงจัดมากนะฮะใครได้ไปเนาะ แนะนำ5ตัวบนต้องเป็น เกรด A เท่านั้นนะฮะ ส่วน SS ใครได้เกรด A ก็ดีไปนะ คือตัวแรกครับ ริวแก่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น damage ดี เด้งเลือดเองได้แต่เด้งไม่เยอะมาก แต่ก็มันดูแลตัวเองได้อยู่แถวหลังไว้นะฮะ เอาไปเป็นแท้งไม่ work ผมลองแล้ว ส่วนจินริวตัวนี้หล่อเท่นะฮะ ฟันแล้วศัตรูจะลอยไปข้างบนก็คือขัดจังหวะศัตรูได้เนาะ ตัวนี้ น้องลิน เนี่ยดีมากตัวนี้ เป็นเกรด B เกรด A ก็ได้ครับตัวนี้เนี่ยสองแถวเนี้ยเกรด A เกรด B ได้หมด เป็นตัวล้วงหลังได้ด้วยแรงด้วยนะครับผม ยอนบีนะฮะยอนบีตัวนี้ผมใช้ก็เป็นดาบเนาะ ก็ค่อนข้างจะดีตัวนี้นะฮะ Ella นี้ต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่า chain skill มัน heal หมู่นะตอนนี้ heal หมู่ chain skill มีตัวนี้ แล้วก็ใช้ chain skill ตัวนี้ได้ครับไอตัวกาดินเห็นไหม เห็นไหมจะมี rank S rank S rank S rank A นะฮะแล้วก็มี chain skill คือพวกเนี้ย ใช้ chain skill ได้ดีมากนะตัวนี้เอามาใช้ได้ ส่วน dungeon นะครับ 5 ตัวละครนี้ dungeon ต้องมีนะฮะ ไว้ลง dungeon จะมี passive ของมันนะคอยบวกเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ส่วนเอสตาบันนะเอสตาบัน buff ดีมากนะฮะตัวนี้ ถ้าใครเป็นสายกายภาพ เอสตาบันนะฮะเห็นไหมคำว่า dungeon ตัวที่ 4 นะฮะไอ้คาวบอยเนี่ย มันจะบวกเปอร์เซ็นต์ 10%ของกายภาพนะฮะนาน 60 วิให้เพื่อนทั้งหมดด้วยนะฮะ จะต้องมีไว้อย่ากินนะ ไอตัว dungeon 5 ตัวนี้อย่ากินนะฮะ เซนอนก็เป็นตัวที่โอเคอยู่นะแต่ว่า มันก็ดีอยู่แหละมันเผาไหม้แต่ผมไม่รู้ว่าความสามารถจริง ๆ มันคืออะไร แต่ว่าความสามารถจริงๆมันก็คือพวกเผาไหม้ skill 2ใช้แล้วก็ skill 1ใช้ซ้ำต่อก็เพิ่ม damage ไปอีกอะไรเงี้ย ส่วนฟอเรนนี่ก็เป็นตัว support ที่เฉพาะทางนะ จะมี passive skill เกี่ยวกับร้านค้าอะไรสักอย่างนี่แหละนะประมาณนี้นะ ส่วน chain skill กาดินนี่เอามา heal ได้นะฮะไอตัวต้นไม้เนี่ย1 2 3 4ไอตัวที่ 6 นะฮะ chain skill heal ช่วยกับน้อง Ella ได้เนาะ ส่วน rank S ตัวที่ใช้ได้ก็จะเป็นเวนะฮะเว แล้วก็ฮุนจินฮุนจินนี่จะเป็นพวก ไฟฟ้าช็อตนะฮะทำให้ฝั่งตรงข้ามulti เกตถ้าไม่ตายหายไป 20%เนาะ ส่วนเวนี่ ulti chain ก็ยิงศัตรูกระเด็นแถวถอยหลังได้ ก็ขัดจังหวะได้เหมือนกัน carry แรงก็จริงแต่ว่า ไม่มีอะไรมากมายก็แรงอย่างเดียวนะฮะ ส่วนลุกนี้ก็ได้อยู่แต่ไม่แนะนำนะถึงจะเป็นลุก rank A สรุปเลยแล้วกันว่า tier list ผมอยากแนะนำจากใจจากที่ลองหลายตัวละครหลายหลาย ID ก็ แนะนำนะฮะ tier 3S เป็น rank B ก็ได้ rank A ก็ได้ เพราะว่าเวลาอัพมันอัพยากนะฮะ ใช้หลายตัวนะฮะ ส่วน rank S แนะนำเลยครับเป็น rank A ก็ได้ rank S S ก็ได้ แต่ผมอยากให้ท่านมี tier 3S สักตัวหนึ่งแล้วก็ tier SS หลาย ๆ ตัวก็ได้นะฮะ ขอให้มีองค์ครบประกอบนะตอนนี้ทีมผมก็จะมีตัวนี้เอเลีย จินริวนะฮะ Ella 3ตัวแล้ว แล้วก็ไคลอส tier C นะครับผม เอามาใช้แก้สถานการณ์ไปก่อนนะฮะ ก็ ราวๆนี้ตอนนี้ของทีมผม แล้วก็อย่าลืม นำ E นะฮะ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันเขียนว่านำ E ใช่ไหม นำ E ตัวธนูตัวนี้ถ้าได้ rank A มา แรงนะฮะ พอๆกับ แรงน้องๆกับซาฟิน่า ซาฟิน่าถ้าปลด passive จะยิงแบบไม่สน def นะ แรงมาก chain skill ใช้ได้เลยครับตัวนี้ chain skill ไว้ใช้ใส่บอสได้นะผมตัวนี้ ค่อนข้างจะดีก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆต้องดูองค์ประกอบเกี่ยวกับเกรดด้วยนะฮะ แต่ถ้าอยากให้แบบจากใจจริงๆ ก็อยากให้รี 3S เป็น tier A 1 ตัวSS tier B ก็ได้นะ tier A ก็ได้นะ ให้ได้ SS กับบนกับล่างเนี่ย 3S กับ 2S แค่นี้นะครับผม พอเลย ที่เหลือค่อยปรับปรุงแต่งเอา แล้วก็เปิดกาชาเอา กาชาไม่ต้องรีให้เหนื่อย รียังไงมันก็จะได้แต่ tier A สูงสุด เพราะว่า มันจะต้องเก็บเลเวลกาชาเปิดประมาณ 800 ใบอ่ะถึงจะมีโอกาสได้ tier S กับ tier SS นะ ไม่ต้องไปรีหา tier SS ไม่มีนะฮะ ย้ำเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ มีแค่ tier A สูงสุดช่วงแรกนะฮะ แล้วมา buff เองนะทำเอง แล้วก็หลังๆนู่นแหละค่อยเปิดหานะผม ประมาณ 800 ใบนะฮะถึงจะมีโอกาสได้ ก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะจากเกมนี้ ซึ่งเราเจาะลึกวิเคราะห์กับอาจารย์ก๊อฟหลายๆคน จากที่ผมลองตัวละครมาหลายๆตัวนะฮะ ใช้ได้ดีมากๆทุกตัวเลยนะครับผมนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเกรด C เกรด C กับเกรด B เกรด A นี่คือ ห่างกันแค่เนี้ยแต่ว่าแม่ง stat แบบหายไปเยอะมากครับผม แล้วเกมนี้มีความเกี่ยวข้องกับ CP ถ้า CP ไม่ถึง ก็ไปไม่ค่อยได้ พยายามทำ CP แล้วก็อย่าอัพ อย่าใช้ขวดน้ำยาอัพตัวละครมั่ว เพราะช่วงแรกๆไม่มี reset ตัวละครนะฮะ ช่วงหลังๆอาจจะมีนะฮะประมาณนี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้แล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์ด้วยกด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปดีๆแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะมีอะไรขออภัยด้วย ไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วย ผมก็ไม่ใช่วิเคราะห์ตาม tier นะ ผมลองเล่นทุกตัวแล้วนะฮะ มันก็ไปได้จริงแหละ ชาร์ลอตไม่ต้องเอามานะครับ มันใช้ไม่ได้หลังๆนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า